ทดสอบ แบลงค์กันก่อนส่งวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 แบลงค์กันกระบอกนี้น้องชายอยู่ อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ ก็ไม่สะดวกมาร้านก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับ ส่งทุกวันทั่วประเทศอยู่แล้วร้านผมนะครับ มีอยู่เคสหนึ่งน้องอยู่ค่ายมทบ <laughs> ค่ายร6นี่ครับ ห่างจากร้านประมาณ 6-7 กิโลไม่สะดวกมาร้านก็ส่งให้เหมือนเดิมครับ ส่งแฟลช <laughs> เขาติดฝึก ทหารใหม่เนาะ ไม่สะดวกมาร้านก็ส่งทุกวันทั่วประเทศครับ ใกล้ไกลส่งได้หมดนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้ราคา 9,900 บาทครับ เป็น Glock26 Retay เนาะ นี่นะครับ เป็น แบลงค์กันนะ แบลงค์กันคือสิ่งเทียมอาวุธด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นตลอดแนวนะครับ กระสุนเข้ายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเด้อ นี่นะครับยิงคนไม่ตายพูดง่ายๆยิงทดสอบครับรุ่นนี้ยิงรัวได้ด้วยนะกึ่งอัตโนมัติ บิดตรงนี้ขึ้นกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ ยิงมันมากขอบอก ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี่ครับ แบลงค์กันรุ่นอื่นๆก็มีนะจ๊ะ